สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำสไลม์บนพื้นตามที่มีคนขอมานะคะ ก็ส่วนผสมก็จะ simple หน่อยนะคะ เพราะว่าแบบเราไม่อยากทำลายพื้นเนาะก็จะมีกาวน้ำใสนะคะ มีแป้งเด็ก มีสบู่เข้มข้นนะคะ ก็จะมีน้ำยาล้างคอนแทคนะคะ แล้วก็จะมีที่คนนะคะ ดูวิธีการทำกันค่ะ ก็เดี๋ยวนะ ขั้นแรกก็เทกาวนะ จะทำนิดเดียวนะคะ แล้วก็ให้ใส่แป้ง ไป
อย่างนี้ชอบกินนะ
แล้วก็คน แล้วก็ใส่สบู่นะ
โอ๊กนะ
แล้วก็ใส่นี้เลยนะ วันนี้เราจะรีบๆนิดหน่อยก็ใส่เป็นน้ำยาล้างคอนแทคไปนะคะ ค่ะก็นี่นะ มันก็จะเนื้อแบบ เหมือนพุดดิ้งหน่อยนะคะ แล้วก็จะดำๆ เพราะว่าพื้นนะคะ อาจจะไม่ค่อยเห็น แล้วก็ไม่เลอะนะ เพราะว่าสไลม์มันติดอยู่แล้ว ค่ะก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย